และนี่คือเรื่องราวก่อนที่ผมจะกลายเป็นเจ้าผู้ครองแคว้นอันยิ่งใหญ่แห่งหุบเขาเนตะแวลลี่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Sengoku Dynasty คลิปนี้จะเป็นสรุปเรื่องราว สิบสอง ชั่วโมงแรกของผมกับเกมนี้ ปัจจุบันตัวเกมเนี่ยเพิ่งเปิดให้บริการแบบ Early Access นะครับ ใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อมาเล่นเองดีไหมก็ดูคลิปนี้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้ เอาล่ะบ่นมาพอสมควรแล้วนะครับ เชิญไปรับชมคลิปกันได้เลย
Don't involve money, then I don't accept.
เราเริ่มเกมกันมาบนชายหาดกับพ่อหนุ่มหน้าตี๋ที่มาในลุคชาวบ้านเรือแตกพร้อมกับเสื้อผ้าแนววินเทจนะครับ ก่อนที่จะออกลุยกันเนี่ยก็ขอซนสักหน่อยนึงนะครับ ผมลองวิ่งค้นซากเรือแตกบนชายหาดเนี่ยก็เจอของเยอะแยะเลยนะ ก็มีทั้งพวกคบเพลิง เศษไม้แล้วก็ปลาสดอีก สองสาม ตัวนะครับ หลังจากเดินสำรวจชายหาดสักพักจนแน่ใจว่าไม่มีอะไรเหลือให้เก็บแล้วเนี่ยผมจึงเริ่มออกเดินไปตามทางนะครับ วิ่งไปสักพักก็เจอสาวคนหนึ่งชื่อว่าอาโกะเธอคนนี้เนี่ยเรือแตกเหมือนเรานี่แหละแล้วก็กำลังบาดเจ็บด้วยนะครับ เห็นสาวกำลังลำบากเนี่ยคนดีอย่างเราก็เลยจะสร้างแคมป์ไฟแล้วก็เพิงหมาแหงนเล็กๆให้นางได้พักผ่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะสร้างของได้เนี่ยก็จะต้องทำเครื่องมือซะก่อน ผมก็เลยไปเก็บรวบรวมเศษกิ่งไม้แล้วก็ก้อนหินนะครับมาสร้างเป็นขวานแล้วก็เอาไปตัดต้นไม้ ฉากต้นไม้ล้มในเกมเนี่ยเขาทำมาดีมากเลยนะครับ เวลาตัดไม้ทีไรเนี่ยผมจะต้องแหงนหน้าขึ้นไปมองทุกทีเลย หลังจากสร้างที่พักให้สาวเสร็จเนี่ยผมก็ออกไปเดินสำรวจรอบๆกันสักหน่อยนะครับ ผมเดินไปตามทางสักพักก็เจอแคมป์ของใครก็ไม่รู้ ลองเข้าไปสำรวจดูก็เห็นว่ามีเสบียงเก็บไว้ด้วยนะครับ แน่นอนว่าคนดีอย่างเราเนี่ยก็กลัวของเขาจะหาย ก็เลยอาสาช่วยเก็บไว้ให้ แต่พอหันหลังมาอีกทีเนี่ยก็จ๊ะเอ๋กับเจ้าของบ้านนะครับ ก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรนะครับ สงสัยเขาจะไม่ว่า พี่ชาวประมงคงรู้สึกโชคดีมากนะครับที่เจอคนดีอย่างเรานะครับ ก็เลยบอกกับเราว่าแถวนี้เนี่ยมันมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ก็ให้ลองไปดูนะครับ ผมก็เลยลาพี่ชาวประมงสายแคมป์แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดหน่อยก็เจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ แต่สภาพหมู่บ้านเนี่ยมันดูแปลกๆ บ้านทุกหลังเนี่ยมันโดนไฟไหม้พังไปหมดเลยนะครับ และพอเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยก็จะเจอชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ตัวเฮียคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าโทชิชิ เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยมันก็เคยมีชาวบ้านอยู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าโดนไฟแห่งสงครามเนี่ยทำลาย สุดท้ายก็เลยอยู่ในสภาพอย่างที่เห็นนะครับ แน่นอนว่าคนดีอย่างเราเนี่ยมีหรือจะอยู่เฉยนะครับ ก็เลยออกตัวกับเฮียว่าข้านี่แหละที่จะสร้างสถานที่ที่ทุกคนเรียกว่าบ้านกลับมาอีกครั้งให้ได้นะครับ ตัวเฮียก็เลยบอกว่าจะสร้างหมู่บ้านงั้นเหรอ งั้นก็ลองโชว์ฝีมือสร้างหอระฆังให้ดูสักอันซิ จริงๆแล้วไอ้หอระฆังเนี่ยมันก็คือการวางอาณาเขตของหมู่บ้านนั่นแหละฮะ ข้อมูลเกมเขาบอกว่าเราสามารถสร้างหมู่บ้านได้สูงสุด สี่ แห่ง หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยจะสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆได้ทั้งหมด ห้าสิบ หลัง ผมเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ สร้างบ้านหลังเดียวเนี่ยยังนานมาก จะเอาปัญญาที่ไหนมาสร้างให้ครบ ห้าสิบ หลังนะคนสร้างเกมมันก็พูดอะไรเพ้อเจ้อนะครับ หลังจากที่โชว์ฝีมือสร้างหอระฆังให้ตัวเฮียแกดูจนสาแก่ใจแล้วเนี่ย เฮียแกก็เลยแนะนำน้องสาวให้รู้จักอาหมวยคนนี้ชื่อว่าซายุรินะครับ และอีกไม่นานหรอกน้อง พี่เนี่ยจะเอาอาหมวยคนนี้เนี่ยมาเป็นสมาชิกครอบครัวของพวกเราให้จงได้นะครับ จากนั้นตัวเฮียโทชิชิก็ใช้เราสร้างบ้านอีกหลังนึงนะครับ เฮียแกบอกว่าถ้าจะมาตั้งรกรากที่นี่เนี่ยก็ต้องมีที่ซุกหัวนอนซะก่อน บ้านทุกหลังในหมู่บ้านเนี่ยโดนไฟไหม้ไปหมดแล้วนะครับ ก็จะต้องสร้างใหม่ลูกเดียว ไอเราก็เป็นคนที่เชื่อคนง่ายซะด้วย ก็เลยจัดบ้านหลังเล็กๆให้สักหลังนึง หวังว่าจะใช้เป็นเรือนหอปลูกไว้รอน้องหมวยซายุรินะครับ ภายในบ้านเนี่ยก็ยังมีเตาไฟนะครับ แล้วก็ที่นอนแบบง่ายๆ เอาแค่แบบพอใช้งานไปก่อนนะฮะ หลังจากที่ใช้เวลาสร้างบ้านหลังแรกไปนานมากๆนะครับ กว่าบ้านจะเสร็จเนี่ยก็ล่อไปเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าสร้างบ้านหลังเดียวอะไรมันจะนานขนาดนั้น ความจริงแล้วเนี่ยที่มันนานก็เพราะว่ามัวแต่เดินไปเดินมาตัดไม้เก็บหินถอนหญ้า คือบ้านหลังนึงเนี่ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับ สรุปว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยก็ฟ้าสางพอดี คืนนี้ไม่ได้นอนนะครับ บ้านเสร็จไม่ทันไรนะครับ ก็มีสาวมาหาถึงที่เลย เธอคนนี้ชื่อว่ามาตะนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของสมุนไพร แล้วก็เรื่องของการปรุงยา ดูเหมือนว่าเธอคงจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราในอีกไม่ช้านี้นะครับ คุยกันกระหนุงกระหนิงสักพักเนี่ยผมก็ออกมาหาตัวเฮียโทชิชินะครับ วันนี้เฮียแกบอกว่าถ้าอยากจะฟื้นฟูหมู่บ้านเนี่ยมันก็ต้องใช้คน เมื่อมีคนเนี่ยมันก็ต้องมีบ้านเพิ่ม และเมื่อต้องการบ้านเพิ่มเนี่ยมันก็ต้องมีทรัพยากรนะครับ เฮียแกก็เลยสอนแบบแปลนสร้างโรงตัดไม้ขึ้นมา โรงตัดไม้ของเฮียเนี่ยดีมากๆนะครับ ปกติไม้ซุงหนึ่งท่อนเนี่ยเราจะคราฟเป็นแผ่นไม้ได้แค่สามแผ่น แต่ถ้าเอาไปคราฟในโรงตัดไม้เนี่ยเราจะได้แผ่นไม้มากขึ้นสองเท่า ประหยัดเวลาในการหาทรัพยากรไปได้เยอะเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเฮียเพิ่งมาบอกตอนนี้นะ มีของดีก็น่าจะสอนกันตั้งนานแล้วจากนั้นผมก็ออกเดินเก็บทรัพยากรเรื่อยเปื่อยนะครับ อยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเหมือนผมจะลืมใครสักคนไว้บนชายหาดนะครับ ใช่แล้วครับ นั่นก็คือน้องอาโกะนะครับ สาวคนแรกที่มาเรือแตกพร้อมกับเรานั่นเอง ว่าแล้วก็วิ่งกลับไปหาเธอสักหน่อยนะครับพอมาถึงเนี่ยผมเห็นเธอกำลังนั่งย่างปลาสบายใจเฉิบอยู่นะครับ เธอบอกว่าเธออาการดีขึ้นมากแล้ว ผมก็เลยชวนเธอให้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านด้วยกัน แต่เกมนี้เนี่ยการจะชวนคนเข้าหมู่บ้านได้เนี่ยจะต้องมีบ้านแล้วก็ต้องมีที่นอนให้ชาวบ้านด้วยนะครับ งานนี้ก็เลยต้องตัดใจยกเรือนหอหลังน้อยของผมกับน้องซายุริเนี่ยให้เป็นบ้านของเมียหลวงไปก่อนนะครับน้องอาโกะเนี่ยนับได้ว่าเป็นชาวบ้านคนแรกของหมู่บ้านของเรานะครับ ไหนๆเธอก็ชอบทำอาหารอยู่แล้ว ผมก็เลยมอบหมายหน้าที่ให้น้องเขาเป็นคนทำอาหารประจำหมู่บ้านซะเลย ขอแทรกระบบเกมให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ เกมนี้เนี่ยเราสามารถชักชวนชาวบ้านที่เราเจอตามแผนที่ต่างๆเนี่ยเข้ามาอาศัยที่หมู่บ้านของเราได้ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถมอบหมายหน้าที่ให้กับชาวบ้านได้ด้วย เช่นผมที่แต่งตั้งให้น้องอาโกะเนี่ยเป็นแม่ครัวประจำหมู่บ้านนะครับ มีหน้าที่ทำอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนในหมู่บ้านทั้งหมด แต่การเป็นแม่ครัวเนี่ยมันก็คือไม่สามารถออกไป หาวัตถุดิบมาประกอบอาหารเองได้นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะต้องเป็นเรานี่แหละที่จะต้องออกไปเก็บผักจับปลาล่าสัตว์หาวัตถุดิบต่างๆมาเตรียมไว้ให้เธอนะครับแต่ต่อไปในอนาคตนะครับพอเรามีชาวบ้านมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถแต่งตั้งชาวบ้านคนอื่นให้เป็นนักล่าสัตว์นักเก็บสมุนไพรเพื่อที่จะหาอาหารเองได้ทีนี้ก็สบายแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องออกไปหาเองอีกต่อไปต่อมาผมก็มาเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะหาทำเลสร้างโรงตัดไม้ตามที่ตัวเฮียแกแนะนำนะครับพอวางแปลนเสร็จเนี่ยก็ต้องวิ่งออกไปตัดไม้เพิ่มอีกระหว่างที่กำลังตัดไม้นะครับก็นึกขึ้นมาได้ว่าเราให้น้องอาโกะเป็นคนทำอาหารแต่ยังไม่ได้สร้างโรงเก็บอาหารให้น้องเลยนะครับก็เลยพักโปรเจกต์โรงตัดไม้ไปก่อนแล้วก็ไปวางแปลนโรงเก็บอาหารให้น้องอาโกะได้ทำงานกว่าจะสร้างอะไรได้สักอย่างเนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับไหนจะต้องหาวัสดุก่อสร้างต่างๆที่ใช้ทีละโคตรเยอะนะครับแล้วก็เครื่องมือที่ใช้เนี่ยก็เป็นแบบกากจัดนะครับใช้แป๊บเดียวก็พังต้องสร้างอันใหม่กว่าจะสร้างเสร็จแต่ละอย่างก็เลยใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าในที่สุดเนี่ยผมก็สร้างโกดังเก็บอาหารจนเสร็จก็เลยโยนอาหารทั้งหมดที่มีในกระเป๋าเนี่ยใส่โกดังเอาไว้นะครับสำหรับโกดังอาหารเนี้นะครับมันก็เป็นเหมือนกับว่าห้องเก็บเสบียงที่ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยจะมาใช้ร่วมกันนะครับก็คือถ้าเสบียงไม่พอเนี่ยชาวบ้านก็จะเริ่มไม่มีความสุขนะครับแต่ว่าถ้ามีเสบียงมากเพียงพอเลี้ยงปากท้องได้คนทั้งหมู่บ้านก็จะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนว่าจำนวนเสบียงที่เราต้องเตรียมในแต่ละฤดูกาลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านของเรานั่นเองพอโรงอาหารเสร็จเนี่ยผมก็กลับมาสร้างโรงไม้ต่อจากที่ค้างไว้นะครับชีวิตก็กลับมาสู่โรงงานนรกอีกครั้งนะครับคือเก็บทรัพยากรไปเลยยาวๆนะครับแต่สุดท้ายโรงไม้ของหมู่บ้านก็เสร็จจนได้พอโรงไม้เสร็จผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดีนะครับก็เลยเดินไปคุยกับตัวเฮียโทชิชิเฮียแกก็เลยบอกว่างั้นก็ไปช่วยพวกชาวบ้านที่กำลังลำบากแถวๆนี้ก็แล้วกันผมก็เลยวิ่งรอบหมู่บ้านดูซิว่าใครต้องการให้ผมช่วยอะไรบ้างนะครับวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยฟ้ามืดก็เพิ่งนึกขึ้นได้ผมเพิ่งจะยกเรือนหอให้อาโกะไปนะครับตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยไม่มีที่นอนก็เลยมาเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านใหม่ของตัวเองอีกหลังนึงงานนี้เนี่ยเริ่มสร้างตอนฟ้ามืดซะด้วยนะครับแน่นอนว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยก็รอไปเช้าของอีกวันหนึ่งสรุปแล้วเนี่ยตอนนี้สองคืนแล้วนะครับที่ยังไม่ได้นอน ระหว่างที่ผมกำลังวิ่งหาไม้หาหินสร้างบ้านนะครับก็ได้ไปพบกับบ้านหลังหนึ่งที่ยังไม่โดนไฟไหม้ก็เลยเข้าไปดูนะครับเจอตาลุงอยู่คนนึงนอนป่วยอยู่ในบ้านผมเข้าไปถามว่าเป็นอะไรเนี่ยก็ไม่ยอมตอบแถมไล่เราออกจากบ้านมาด้วยนะครับแต่พอออกมานอกบ้านนะครับก็มาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่ามัตสึมารุนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ปัดเป่าซึ่งเอาตรงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอการเป็นผู้ปัดเป่าเนี่ยมันนับทำหน้าที่อะไรนะครับแต่มัตสึมารุเนี่ยเล่าเรื่องของตาลุงให้ฟังว่าลุงแกชื่อว่าฮิโกเบนะครับตาลุงเนี่ยหิวจนหน้ามืดดันเผลอไปกินเห็ดพิษเขาให้ตอนนี้ก็นอนเจ็บนอนป่วยทรมานมากนะครับใกล้ตายอยู่รอมร่อมัตสึมารุบอกว่าให้ลองไปปรึกษาน้องมาตะผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรดูนะครับอาจจะมีทางช่วยได้พอไปเจอน้องมาตะเนี่ยเราก็เล่าให้น้องฟังเรื่องของตาลุงกินเห็ดนะครับน้องบอกว่าจริงๆน้องก็รักษาได้นะแต่ว่าเราต้องต้องเป็นคนเลือกนะครับว่าจะให้รักษาแบบไหนข้อแรกคือให้เลือกรักษาชีวิตของลุงไว้แต่ความเจ็บปวดของลุงเนี่ยจะไม่หายไปนะครับกับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือให้ตาลุงเนี่ยหายจากความเจ็บปวดทั้งหมดนะครับแต่สุดท้ายลุงก็จะตุยเย่อยู่ดีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาถามผมนะครับทำไมไม่ไปถามให้คุณลุงเขาเป็นคนตัดสินใจชะตาชีวิตตัวเองแต่ก็ได้แต่สงสัยนะครับสุดท้ายผมก็เลือกให้ตาลุงอยู่ต่ออยู่ดี พอเลือกแล้วเนี่ยน้องมาตะก็บอกว่าให้ไปเก็บสมุนไพรมา สองสาม อย่างนะครับเดี๋ยวจะทำยาให้นะโชคดีที่ผมมันเป็นพวกขี้งกนะเห็นอะไรบนพื้นเป็นไม่ได้นะครับของที่น้องต้องการเนี่ยผมมีครบในตัวอยู่แล้วยาก็เลยเสร็จทันทีตรงนั้นเลยนะครับจากนั้นผมก็เลยวิ่งมาหาตาลุงฮิโกเบที่บ้านตั้งใจจะเอายามาให้กินนะครับตอนแรกตาลุงเขาก็ดิ้นนะเขาขัดขืนไม่ยอมกินนะครับผมก็เลยจับยากรอกปากลุงซะเลยงานนี้โดนลุงด่ายับนะครับแล้วผมก็วิ่งหนีออกจากบ้านลุงมาจากนั้นก็มี quest อะไรไม่รู้เด้งขึ้นมาเฉยนะครับบอกให้ไปคุยกับอดีตนักรบที่ชื่อว่าเคนเงียวนะครับดูจากแผนที่เนี่ยจะต้องเดินออกนอกหมู่บ้านไปไกลเลยแล้วก็ระหว่างทางนะครับผมก็ได้เจอกับสะพานไม้พังๆอันนึงใจผมจริงๆตอนแรกอยากจะซ่อมให้นะครับแต่ว่าดูจากในเกมแล้วเนี่ยคือเนื้อเรื่องมันยังไม่ถึงก็เลยต้องผ่านไปก่อนนะครับเดินทางมาถึงบ้านของเคนเงียวกลางดึกนะครับคือเจ้าของบ้านก็ดันหลับอยู่ด้วยนะแต่คือผมไม่ได้สนใจนะครับเคนเงียวเนี่ยบอกกับเราว่ามีปัญหาเรื่องเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ใจกากแต่ปากแจ๋วนะครับชื่อว่าคิคุมัตสึเขาพยายามจะสอนให้เด็กคนนี้เนี่ยล่าสัตว์แต่ว่าก็ไม่ได้เรื่องสักทีนะครับด้วยความที่ผมเป็นคนดีมากนะครับก็เลยบอกว่าไหนขอไปเจอไอ้หนุ่มคนนี้หน่อยนะฮะระหว่างทางไปหาพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมก็เก็บหินเก็บหญ้าไปเรื่อยเปื่อยนะครับจนไปเจอกับพ่อหนุ่มหน้ามนคนหนึ่งที่กำลังเดินทางอยู่ในป่าผมก็เข้าไปคุยดูนะครับก็พบว่าไอ้หนูคนนี้แหละก็คือคิคุมัตสึนะครับเคนเงียวสั่งให้เขามาล่าสัตว์ในป่านี้นะครับแล้วก็ถ้ากลับบ้านมือเปล่าเนี่ยเคนเงียวบอกว่ารับรองว่ามีเจ็บนะครับและด้วยความที่ผมเป็นคนที่นิสัยดีที่สุดในญี่ปุ่นตอนนี้นะครับผมก็เลยบอกน้องว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวไอ้หนูเดี๋ยวพี่จัดให้จากนั้นผมก็เลยลองสร้างมีดแล้วก็สร้างหอกนะครับแล้วก็ลองออกตามหาสัตว์ป่าผู้โชคร้ายวิ่งวนอยู่ตั้งนานนะครับตั้งแต่ค่ำมืดจนฟ้าเริ่มสางเนี่ยเพิ่งจะได้เจอกวางหนุ่มหนึ่งตัวนะครับผมก็เลยประเคนหอกมังกรขาวเข้าเป้าไปหนึ่งดอกอยากจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมปาหอกในเกมนี้เลยนะครับผมนี่แม่งแบบโคตรแม่นมากๆแต่ถึงแม้ว่าหอกมังกรขาวของผมมันจะเข้าเป้าเนี่ยก็ใช่ว่ากวางมันจะตุยครั้งเดียวเลยซะเมื่อไหร่นะครับผมวิ่งตามล่ามันอยู่นานโขก็เพิ่งรู้ตัวว่าเกมนี้เนี่ยเขาให้ปาซ้ำไปอีกเพื่อให้กวางมันวิ่งช้าลงผมก็เลยจัดหอกมังกรขาวอันที่สองให้ไปอีกดอกกวางหนุ่มผู้โชคร้ายก็วิ่งช้าลงอย่างเห็นได้ชัดจนผมสามารถเข้าประชิดตัวได้ในที่สุดนะครับ พอได้เนื้อกวางมาแล้วเนี่ยผมก็เอาไปหมักด้วยซอสปรุงรสใส่เกลือแล้วก็พริกไทยแล้วก็ผงนัวเข้าไปเล็กน้อยนะครับเอาไปย่างไฟจนหอมจากนั้นก็เอาไปให้หนูคิคุมัตสึไปส่งครูนะครับแต่คิคุมัตสึก็ได้เล่าให้เราฟังว่าตัวเขาเนี่ยเสียทั้งพ่อและแม่ไปนะครับแล้วก็มาเจอกับเคนเงียวเคนเงียวก็เลยสอนให้เขาล่าสัตว์นะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับการแบ่งอาหารเท่าไหร่และตอนนี้เนี่ยก็หิวมากเราก็เลยบอกไอ้หนูว่าเฮ้ยงั้นเองกินเองเลยละกันไม่ต้องเอาไปส่งมันหรอกจากนั้นผมก็วิ่งกลับมาหาเคนเงียวเพื่อมาโม้วีรกรรมความเทพในการล่ากวางให้เขาฟังนะครับแต่ที่ไหนได้โดนเคนเงียวด่าซะยับเลยเพราะว่าดันไปช่วยไอ้หนูคิคุมาสุล่ากวางแล้วก็เคนเงียวยังเล่าให้ฟังอีกว่า พ่อแม่ของไอ้หนูคนนั้นน่ะมันตายหมดแล้วนะครับ และเขาก็พยายามจะสอนให้ล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดของตัวคิคุมัตสึเอง แต่เราดันไปสารแนไปล่าสัตว์ให้นะครับ และต่อไปไอ้หนูนั่นมันจะอยู่ด้วยตัวเองได้ยังไง ด้วยความที่เสียใจนะครับ ผมก็เลยกินเนื้อกวางที่เหลือจนหมด แล้วก็ไปหาเรื่องสารแนชาวบ้านคนอื่นต่อไปนะครับ เดินทางตาม quest ไปสักพักเนี่ยก็ไปเจอกับบ้านอีกหลังนึงอยู่กลางป่า อุแม่เจ้า บ้านหลังนี้เก็บข้าวสารอาหารแห้งไว้เพียบ ผมกลัวโจรจะมาขโมยของไปนะครับ ก็เลยอาสาเก็บไว้ให้ แต่พอหันมาเจอเจ้าของบ้านผมถึงกับช็อกเลยนะครับ เพราะว่าบ้านนี้คือบ้านของมิโกะสาวที่ชื่อว่าชิโยเมะนะครับ ผมลองใช้ทักษะการจีบสาวที่มีกับเธอสักหน่อยหนึ่งนะครับ ชิโยเมะก็บอกว่าถ้าพี่จะจีบหนูเนี่ยพี่ก็ต้องเอาไข่ต้มไปถวายให้ศาลเจ้าอินาริใกล้ๆนี้ซะก่อน ผมจัดแจงก่อกองไฟนอกบ้านแล้วก็ต้มไข่ไป สามสี่ ฟองนะครับ จากนั้นก็เดินทางไปศาลเจ้าอินาริตามที่มิโกะบอก พอไปถึงก็ปาไข่ใส่ศาลไม่ใช่นะครับ พอไปถึงก็ถวายไข่ต้มไปฟองหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะได้ buff วิ่งเร็วมาด้วยนะ เป็นระยะเวลา ห้า นาที เสร็จแล้วก็กลับมาหาน้องชิโยเมะ แต่น้องเขาก็บอกว่าอันนี้พี่ไปมาจริงๆเหรอ อันนี้หนูนอนเล่นเฉยๆผมปาดน้ำตาออกจากบ้านน้องแล้วก็รีบวิ่งกลับไปหมู่บ้านของตัวเองนะครับ ระหว่างทางผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่านี่ผมไม่ได้นอนมาสามวันเต็มๆแล้วนะครับ พอมาถึงหมู่บ้านเนี่ยก็รีบไปหาตัวเฮียโทชิชิก่อนใครเลย แล้วก็ไปเล่าวีรกรรมความดีที่เราได้ทำมาให้แกฟังนะครับ แกก็ชื่นชมผมยกใหญ่เลยนะครับ แถมบอกผมว่าจะยกซายุริให้มาเป็นหนึ่งในครอบครัว ผมดีใจมากนะครับ รีบวิ่งไปหาน้องซายุริอย่างไว ทำการชวนน้องเข้ามาเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน จากนั้นก็เพิ่มน้องเข้าไปในบ้านหลังใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เวรกรรมแท้ๆเลยนะครับ บ้านเพิ่งสร้างมาจะใช้นอนเองนะครับ ตอนนี้ต้องยกให้ซายุริไปซะแล้วพอเพิ่มน้องเข้ามาเป็นสมาชิกคนที่สองของหมู่บ้านนะครับ ผมก็จัดแจงแบ่งหน้าที่ให้น้องซายุริเนี่ยเป็นคนตัดไม้นะครับ ย้อนกลับไปเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมสร้างโรงไม้เสร็จไปแล้วนะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ชาวบ้านเข้าไปทำงาน ตอนนี้เนี่ยผมได้น้องซายุริมาช่วยนะครับ หมู่บ้านของเราเนี่ยก็ตัดไม้เองได้แล้วนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าสบายละงานนี้นะครับ แต่ที่ไหนได้ ผมต้องสร้างทั้งคลังเก็บของทั่วไป เพื่อที่จะใส่เครื่องมือไว้ให้น้องมาหยิบนะครับ แล้วยังต้องมีคลังเก็บไม้ เพื่อที่จะเก็บไม้ที่น้องตัดมาให้อีก ศึกคราวนี้ใหญ่หลวงนักนะครับ ผมทำการฟาร์มทรัพยากรทั้งคืนจนเช้านะครับ งานนี้เข้าสู่เช้าของวันที่สี่ ซึ่งผมยังไม่ได้นอนเลยแม้แต่งีบเดียวนะครับตั้งแต่เช้าของวันที่สี่ไปจนค่ำนะครับ ผมใช้เวลาไปกับการสร้างคลังเก็บของ แล้วก็โรงเก็บไม้ทั้งวัน ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนะครับ ช่วงนี้ขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะตัดอะไรมาให้ดู อ๋อ ลืมไป เล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย หมู่บ้านของเรายังไม่มีชื่อเลยนะครับ ผมพยายามนั่งนึกชื่ออยู่นานว่าจะใช้ชื่อหมู่บ้านว่าอะไร นานกว่าระยะเวลาที่ฟาร์มของนั่งทำบ้านซะอีกนะครับ สรุปผมก็ได้ชื่อสิ้นคิดมาชื่อหนึ่งว่าวาโนะคุนินั่นเอง เข้าสู่เช้าของวันที่ห้า ตอนนี้คลังเก็บของทั่วไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำการสร้างขวานหินจำนวนมากมาใส่ไว้เพื่อให้น้องซายุริหยิบเอาไปใช้งาน ตรงนี้ขอแทรกระบบเกมอีกนิดนึงนะครับ เวลาเราสั่งงาน เอ็น พี ซี เนี่ย เกมนี้มันไม่ได้ให้ไปฟาร์มแบบเรียลไทม์เลยนะครับ เรามีหน้าที่สร้างสิ่งก่อสร้างที่จำเป็น ใส่อุปกรณ์ที่ต้องใช้เอาไว้ สั่งงานชาวบ้านเข้าไป แล้วก็รอให้ผ่าน season ถึงจะได้ทรัพยากรเหล่านี้มานะครับ ผมอธิบายเรื่อง season ไปหรือยังนะเหมือนผมจะยังไม่ได้พูดใช่ไหมครับ เกมนี้เนี่ยหนึ่ง season จะมีระยะเวลา ห้า วันนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในฤดูใบไม้ผลินะ พอครบ ห้า วันก็จะเข้าสู่ฤดูร้อน ที่ผมไม่ได้นอนเลยตลอด ห้า วันที่ผ่านมาก็คือ พรุ่งนี้ในเกมเนี่ยผมจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ ถ้าผมเตรียมโรงตัดไม้แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นไม่ทันเนี่ยผมจะเสียโอกาสในการฟาร์มทรัพยากรไป หนึ่ง ฤดูฟรีๆ แต่ถ้าหากอยากผ่านฤดูกาลไวๆก็ทำได้นะครับ แต่จำเป็นต้องมีบ้านว่างหนึ่งหลังแล้วก็สร้างที่นอนไว้ด้วย กลางคืนเนี่ยเราจะสามารถเข้านอนได้เพื่อข้ามเวลามาถึงตอนเช้าเลย ก็จะผ่านฤดูได้ไวขึ้น ในที่สุดโรงงานนรกของผมก็เสร็จทันเวลาในวันที่ ห้า ก่อนเปลี่ยนฤดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยมาเช็คความพร้อมของหมู่บ้านเพื่อที่จะผ่าน season อีกครั้งก็พบว่าทั้งหมู่บ้านยังไม่มีน้ำกินเลยนะครับ ก็เลยต้องมาสร้างบ่อน้ำใหม่ไว้ข้างๆบ่อน้ำอันเก่าที่ถูกไฟไหม้ไปแล้ว พอสร้างบ่อน้ำเสร็จเนี่ยก็ต้องการสร้างถังสำหรับตักน้ำในบ่ออีกนะครับ ผมก็เลยต้องสร้างโต๊ะ craft ไว้ในโรงตัดไม้มาอีกอย่าง โต๊ะนี้สำคัญมากนะครับ ใช้ craft อุปกรณ์งานไม้ต่างๆในอนาคตอีกเยอะเลย วิบากกรรมยังไม่จบแค่นี้นะครับ พอสร้างบ่อน้ำแล้วก็ถังตักน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ผมยังต้องสร้างโรงเก็บน้ำอีกด้วยนะครับ โอ้โห อาหารกับเครื่องดื่มเนี่ยเก็บด้วยกันไม่ได้ด้วยนะครับ เกมนี้ก็เลยหมดเวลาไปอีกหนึ่งวันเต็มๆนะครับ พอสร้างโรงเก็บน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาถังไม้ที่สร้างไว้มาตักน้ำในบ่อนะครับ จากนั้นก็เอาไปเก็บไว้ในโรงเก็บน้ำได้เพื่อใช้ในซีซั่นถัดไป ต่อมาเราจะกลับมาสู่เส้นเรื่องหลักแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างสะพานไม้ข้ามแม่น้ำให้เสร็จตาม quest นะครับ เพื่อที่เราจะได้ออกไปโลดแล่นในโลกกว้างอย่างอิสระ แต่สะพานไม้อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งก่อสร้างธรรมดานะครับ มันถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Special Project คือต้องสร้างไซต์งานขึ้นมาให้มันก่อน แล้วก็ใส่วัสดุก่อสร้างลงไป ตอนนี้เองเนี่ยที่ผมเพิ่งจะรู้ตัวว่าผมผิดพลาดแค่ไหนนะครับ Special Project พวกนี้นะครับ หลังจากใส่วัสดุลงไปแล้วเนี่ยมันจะต้องรอถึงหนึ่งซีซั่นเต็มๆถึงจะสร้างเสร็จ และผมเพิ่งข้ามผ่านซีซั่นมาเมื่อเช้านี้เองทำให้ผมต้องเสียเวลาไป ห้า วันเต็มๆเพื่อ quest นี้ quest เดียวนะครับสำหรับใครที่ตามมาเล่นที่หลังอันนี้แนะนำให้รีบมาทำสะพาน Special Project อันนี้แล้วก็ใส่วัสดุก่อสร้างให้เสร็จไปเลยในซีซั่นแรกนะครับ ในระหว่างรอให้ผ่านซีซั่นผมก็ไปพัฒนาหมู่บ้านของเราเพิ่มเติมนะครับ โดยการสร้างสิ่งก่อสร้างจำเป็นต่างๆ สิ่งแรกที่ผมสร้างเลยก็คือบ้านอีกหนึ่งหลัง เนื่องจากตอนนี้เนี่ยผมต้องการเข้านอนทุกคืน จะได้ผ่านซีซั่นไวๆ เมื่อสร้างบ้านเสร็จผมได้เดินไปเยี่ยมบ้านน้องมิโกะอีกครั้งนะครับ มาคราวนี้ก็เจอเรื่องดีๆเลยนะครับ คือเสบียงอาหารในคลังต่างๆของชาวบ้านเนี่ยจะถูกเติมเต็มเมื่อผ่านซีซั่นเช่นกัน ผมในฐานะที่เป็นคนดีก็เลยรับฝากเสบียงอาหารของน้องมิโกะไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอรู้ว่าเสบียงในกล่องมันรีได้เนี่ยผมก็เลยคิดถึงลุงชาวประมงที่ตั้งแคมป์อยู่ริมหาดทันที กลัวว่าปลาของลุงเนี่ยจะถูกขโมยไปอีกนะครับ ก็เลยรีบไปหาแล้วก็ไปรับฝากปลามาไว้ แล้วด้วยความที่ว่างนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร ผมก็เลยลองวิ่งออกไปสำรวจในที่ที่ยังไม่เคยไป ปรากฏว่าเจอกับศาลเจ้าแห่งใหม่ที่ชื่อว่าศาลเจ้าจิโซนะครับ แต่ของบูชาศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไข่ต้มแล้ว แต่ว่าเป็นดอกไม้สีเหลืองซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เลยยังไม่ได้ถวายของบูชานะครับ ผมออกเดินสำรวจไกลออกไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางก็เจอทั้งพวกรังนก ทั้งเห็ด ทั้งฝูงกวางนะครับ งานนี้ก็เลยต้องวิ่งเป็นหนังอินเดียกันอีกครั้ง จากนั้นก็ยังคงวิ่งสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ จนไปเจอรถเข็นที่น่าจะเป็นของพ่อค้า ดูเหมือนว่าเจ้าของจะไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีเสื้อผ้าอยู่ด้วย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากดใส่เสื้อผ้ายังไงนะครับ พยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ใส่ให้เลย ก็เลยเก็บกลับบ้านมาไว้ก่อนและด้วยความที่ว่างมากๆนะครับ ผมก็วิ่งสำรวจไปต่อนะครับ เจออะไรก็เก็บมาหมดเลยนะ ทั้งเสื้อผ้าอาหารต่างๆได้มาเพียบเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยเอาทุกอย่างกลับมาใส่ในคลังของหมู่บ้านเอาไว้ ดูเหมือนว่าบ้านของเราเนี่ยน่าจะมีอาหารกินไปอีกหลายปีนะครับ ต่อมาผมก็พักจากการสำรวจกลับมาพัฒนาหมู่บ้านต่อนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มสร้างกระท่อมนายพราน เพื่อที่ว่าต่อไปจะได้ชวนชาวบ้านเข้ามาเป็นคนช่วยล่าสัตว์ให้ ไม่ต้องออกไปวิ่งหาอาหารเองอีกนะครับ ใช้เวลาไปประมาณครึ่งวันก็เสร็จนะครับ กระท่อมล่าสัตว์อันนี้เท่มากนะ มีหอคอยสูงให้ขึ้นไปชมวิวจากด้านบนของหมู่บ้านได้ด้วย แค่กระท่อมล่าสัตว์อย่างเดียวคงไม่พอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังขาดคนตักน้ำเพื่อที่จะมาเติมคลังเครื่องดื่มของชาวบ้านอีกนะครับ ผมก็เลยไปสร้างถังน้ำเพื่อตักน้ำที่บ่อไปตุนไว้เพิ่มเติม ตอนนี้เนี่ยน้ำและอาหารสำหรับชาวบ้านเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงอีกแล้วกว่าจะผ่านไปได้แต่ละซีซั่นเนี่ยมันค่อนข้างนานนะครับ ตอนนี้ผมว่างจัดๆก็เลยออกไปสำรวจที่ที่ยังไม่เคยไปอีกครั้ง รอบนี้ผมเจอหมูป่าตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าหมูป่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ล่าง่ายเหมือนกวางนะ คือมันจะโจมตีเรากลับได้ด้วย ตัวผมบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ล้มมันได้ในที่สุด สำรวจต่อไปเรื่อยๆก็เจอเหล่าคนไร้บ้านบ้างประปรายนะครับ และผมก็ยังบังเอิญได้เจอหมู่บ้านของพวกโจรเข้าให้ ที่นี่มีคนอยู่ประมาณสิบกว่าคนเห็นจะได้นะครับ ผมก็เข้าไปเดินคุยทักทายทุกคนจนทั่ว และแน่นอนว่าพวกเสบียงอาหารที่อยู่ในคลังของโจรป่าพวกนี้เนี่ยผมรับฝากไว้ทั้งหมดนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ตกดึกผมก็เดินทางกลับหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เรามีบ้านแล้วนะ สามารถเข้านอนเพื่อผ่านช่วงกลางคืนไปได้เลยนะครับ ตื่นเช้ามาผมก็ทำกิจวัตรประจำวันนะครับ ตัดไม้ล่าสัตว์หาอาหารไปเรื่อย วันนี้โชคดีครับ เจอกวางอีกตัวหนึ่งก็เลยได้เนื้อกลับบ้านเยอะเลย ด้วยความว่างที่ไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้วนะครับ ผมก็เลยสร้างบ้านเพิ่มไปอีกหลังนึง เพราะดูจากที่หมู่บ้านโจรเมื่อกี้แล้วเนี่ย มีชาวบ้านอีกหลายคนที่เราน่าจะชักชวนเข้ามาอยู่หมู่บ้านของเราได้นะครับ โดยเฉพาะพวกสาวๆนะครับ มีหลายคนเลย และต่อมานะผมเพิ่งสังเกตว่ามีสิ่งก่อสร้างของหมู่บ้านอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็คือกระท่อมสำหรับเก็บสมุนไพรนะครับ ผมก็เลยสร้างซะตอนนี้เลย เผื่อมีคนมาเพิ่มเนี่ยจะได้มอบหมายงานให้ชาวบ้านได้ทันที และในที่สุดวันสุดท้ายของหน้าร้อนก็ผ่านไปนะครับสะพานที่ผมสร้างไว้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหมายความว่าเราสามารถออกไปซ่าที่โลกภายนอกได้แล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแล้วด้วยแต่จะบอกว่าบางชุดมันก็ดูแปลกๆไปปะวะผมเลยเลือกใส่ชุดที่ไฮโซที่สุดให้สมกับเป็นโชกุนแห่งวาโนคุนินะครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมต้องเริ่มติดต่อกับหมู่บ้านอื่นๆบ้างแล้วนะอันนี้ก็ต้องหล่อนิดนึง ก่อนออกไปซ่าเนี่ยผมได้ไปแวะหาตัวเฮียโทชิชิก่อนนะครับเฮียเล่าให้ฟังว่ามีข่าวลือเรื่องปีศาจสาวกำลังออกอาละวาดแถวๆนี้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยหวาดกลัวกันมากผมก็เลยขออาสาออกไปจัดการเองนะครับและนี่คือสะพานไม้ที่เราใช้เวลาสร้างกว่าหนึ่งซีซั่นนะครับสวยงามมากๆเลยต่อมาผมก็เลยแวะมาหาเคนเงียวที่บ้านเพื่อที่จะถามเรื่องปีศาจสาวเคนเงียวด่าผมว่ามึงทำกับกูขนาดนี้มึงยังกล้ากลับมาขอความช่วยเหลืออีกเหรอแต่สุดท้ายเขาก็ยอมบอกข้อมูลสถานที่ที่มีคนเห็นปีศาจให้นะครับเส้นทางที่เคนเงียวบอกมันต้องเดินอ้อมเขายาวเลยนะครับแต่ผมขี้เกียจก็เลยใช้วิธีปีนข้ามเขามาแม่งเลยนะครับสุดท้ายก็เลยมาเจอกับปีศาจสาวตัวเป็นๆเข้าจนได้สรุปว่าเธอคนนี้เนี่ยไม่ใช่ปีศาจนะครับแต่เป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่านิโจเธอบอกว่าในยุคสมัยที่โหดร้ายแบบนี้เนี่ยการเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวมันอันตรายเธอก็เลยเอาหน้ากากปีศาจมาใส่ไว้เพื่อที่จะให้พวกโจรป่ามันหวาดกลัวจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับเธอนะครับแต่ดูเหมือนว่าหน้ากากนั้นเนี่ยจะใช้ไม่ได้กับเรานะเพราะว่าคืนนั้นเนี่ยเราอยู่กับเธอจนถึงเช้าเลยนะครับแต่พอตื่นมาเธอก็ไม่อยู่แล้วนะครับเหลือไว้เพียงหน้ากากปีศาจเป็นของดูต่างหน้าผมก็เลยเอามาใส่เล่นซะเลยออกเดินทางต่อไปสักพักนะครับผมก็ได้เจอกับโจรป่าตัวเป็นๆนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอศัตรูคนอื่นที่ไม่ใช่สัตว์ป่านะครับถึงผมจะจัดการมันได้เนี่ยแต่ผมก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะจากนั้นผมก็ทำการลูทของจากโจรจนเรียบนะครับแล้วก็ออกเดินทางต่อ นิโจเนี่ยได้เล่าให้เราฟังนะครับว่าในละแวกนี้เนี่ยยังมีหมู่บ้านอีกเยอะเลยนะครับทั้งยังมีผู้ที่มีอิทธิพลปกครองถ้าอยากเห็นโลกกว้างเนี่ยก็ให้ลองไปที่หอคอยสังเกตการณ์ที่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยเดี๋ยวก็จะเห็นเองตรงนี้เนี่ยจะเป็น cutscene ที่ผมคิดว่าเป็นจุดจบของการสอนการเล่นนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดประมาณสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นแค่ intro ของเกมเท่านั้นผมขอปล่อย cutscene ทิ้งไว้ยาวๆให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของเกมกันนะครับ และตอนนี้ตัวเกมจะให้เราเลือกว่าจะเดินทางไปไหนก่อนนะครับ ระหว่างหมู่บ้านอิวาซากิที่ขึ้นชื่อเรื่องของการทำเหมืองแร่นะครับ กับหมู่บ้านเซกิที่ขึ้นชื่อเรื่องของผลิตภัณฑ์จากไม้ ผมเลือกไปที่อิวาเซกิก่อน เพราะหวังว่าจะได้เรียนวิธีการสร้างเครื่องมือจากโลหะที่ดีขึ้นนะครับ เส้นทางไปอิวาเซกินั้นไกลมากนะ ระหว่างทางผมก็ได้เจอสิ่งก่อสร้างพิเศษอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยรีบวางไซต์งานเอาไว้ก่อน แล้วก็เอาวัสดุมาใส่ไว้ก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเหมือนครั้งก่อนอีก แล้วก็จะต้องรอเป็นซีซั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปจนมาถึงหมู่บ้านอิวาเซกิจนได้ ที่นี่ชาวบ้านแทบทุกคนเนี่ยจะมีอาชีพเป็นคนงานเหมืองนะครับ บางคนก็จะมีทักษะในการหลอมแร่ ผมเดินถามชาวบ้านหลายๆคนมาเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักกับพี่โล้นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยก็จะสอนวิชาหลอมเหล็กให้กับเรานั่นเอง พี่โล้นให้เราลองไปขุดแร่ในเหมืองนะครับ จากนั้นก็สอนวิธีหลอมแร่แล้วก็สร้างขวานเหล็กให้กับเราด้วย ในที่สุดหมู่บ้านเราก็เข้าสู่ยุคโลหะสักที หลังจากที่ใช้ขวานหินมานานนะครับ จากนั้นผมก็ไปทักทายคนที่เป็นเจ้าของหมู่บ้านแห่งนี้สักหน่อยนะครับ ชื่อว่าซาบุโรเบนะครับ ให้ตายเถอะ พอเข้าไปก็พบว่าเขาแต่งตัวเหมือนผมเปียบเลยนะครับ ชุดที่ผมคิดว่าแม่งดูภูมิฐานแล้วนะ ดันมาใส่ซ้ำกับหัวหน้าหมู่บ้านคนนี้จนได้ จากนั้นผมก็เลยเดินทางกลับหมู่บ้านนะครับ พร้อมกับแปลนสร้างโรงเหล็ก ระหว่างทางเนี่ยก็เจอโจรป่าอีกแล้ว ก็เลยจัดให้สักฝุ่นหนึ่งแล้วก็ลูทของมันมา พอกลับมาถึงหมู่บ้านก็ไม่รอช้านะครับ รีบตั้งโรงเหล็กทันทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม้ในคลังผมเยอะมาก เนื่องจากเพิ่งผ่านซีซั่นมา แล้วน้องซายุริก็คงขยันขันแข็งน่าดูนะครับ การสร้างโรงเหล็กของผมเนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น และดูเหมือนว่าความเจริญกำลังเข้าสู่หมู่บ้านของเรานับแต่บัดนี้เป็นต้นไป และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวการผจญภัย สิบสอง ชั่วโมงแรกในเกม Sengoku Dynasty ของผมนะครับ ต่อไปก็คงจะเข้าสู่ช่วงการพัฒนาความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้าน การหาชาวบ้านเข้ามาให้มากขึ้น และต่อจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะพยายามทำให้หมู่บ้านมันสามารถรันได้ด้วยตัวเองมากขึ้น โดยที่ผมไม่ต้องคอยตักน้ำหาอาหาร ตัดไม้ตัดหญ้ามาให้อีกต่อไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อฝากติดตามได้ในซีรีส์ของ Sengoku Dynasty ในตอนหน้า จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบด้วยกันแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ